เจ โอ บ่าวอดุล เจ วัน Official ครับมื้อนี้มาอยู่โดมสาวน้อยครับพี่น้องครั้งแรกของการมาโดมครับสิพาพี่น้องไปเยี่ยมชมไปเลาะเบิ้งครับว่า มีจะเห็นได้หลายๆคลิปแล้วนะครับ แต่ว่าในช่องบ่าวอดุลนี่ฝากพี่น้องนำติดตามนำได้ด้วยครับเดี๋ยวพาไปเบิ้งครับพี่น้องครับ
มื้อนี้ครับ
มื้อนี้
เป็นเกียรติอย่างมากครับผมได้ถือกล้องให้ช่องของอ่าพี่อดุลเจ
ครับ ครับ
โอ วัน Official นะครับ
ครับผม
ผมสิพาเพิ่นทั่วครับพี่น้องอยู่ในโดมสาวน้อยเพชรแพงครับ ครั้งแรกเลยใช่ไหมครับนี่ป้า
ครั้งแรกครับครั้งแรก แล้วก็ปกติก็จะเฮ็ดแต่คลิปอ่านข่าวตามข่าวอีหลาน้อยนะครับ
ผมผมเห็นอยู่ว่าอยู่บ้านก็สิอยู่หน้าจอจังซี่แม่นครับ
แมนแมนแมนครับบ่ได้ออกภาคสนามมันสิครับครั้งแรกของการออกภาคสนามเด้อพี่น้องตื่นเต้นจังหน่อยครับ
ครั้งแรกในคลิป ครั้งแรกในช่อง
แมนครับ
อู
ออกภาคสนาม
้ เอาละครับ เพื่อนบอกว่ามาโดมสาวน้อยเพชรแพงต้องมีอะไรดีๆ ติดมือกลับไป
<laughs> อ่า
เหมือนจังคลิปนี้แหละครับเนี่ยครับเนี่ยจังคลิปนี้ครับ
แมนบ่ครับ ครับ
สิผ้า เคยเข้ามาพอเทือบนในในโดมนี่
มา มา ได้เห็นแต่ในไลฟ์สด
โอ
ใน้โดมเห็นแต่ในไลฟ์สด เห็นแต่เพิ่นสร้างที่แรกหมดแล้วครับ ตามตั้งแต่ทางสร้างที่แรก ตั้งแต่เพิ่นขึ้นบ้านใหม่หยังอยู่มาจนมาฮอดเพิ่นเฮ็ดโดมแล้วเพิ่นขยายจังซี่พอมาเห็นจริงๆแล้วโอ้อลังการครับ
ต้องรอมาเบิงต้องรอมาเบิงมือที่ว่าซ้อมใหญ่อีกเทื่อหนึ่ง
สุดยอด แม่นบ่อยู่ในนี่ครับ
ซ้อมใหญ่อาจจะปล่อยให้ไลฟ์สดครับ
ตรงนี้ก็ มือบวงสรวงก็อยู่นี่เห็นบ่ครับนี่
แม่นครับแม่นครับนี่ครับ
โอ้ ยิ่งใหญ่ครับ พี่น้อง มาเห็นแล้ว
คุณเด้บ้านบอสโจเพิ่นกับโอ้
ครับ
เป็นอาณาจักร
วงซ้อมอาณาจักรเนาะ
ครับผม
อันนี้ก็สร้างใหม่มาครับตะกี้เป็นหมองเลี้ยงงัววาสนาอยู่ตะกี้
อันนี้เป็นห้องพระแล้ว
แถวนี้ <laughs> ห้องพระแล้วครับ
ครับผมห้องพระแล้วนะครับแน่
โอ้สุดยอดครับ
แต่ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่เห็น ฉากแสงสีเสียงแบบฉากแบบอันนี้อลังการปานใดครับแต่ผมก็สิแวบๆให้พี่น้องได้เบิ่งน้อยๆเล็กๆน้อยๆครับไปเดี๋ยวพาพี่อดุลเดินชมครับไปฝั่งนี้ครับผมไป
เวทีไม่เห็นฉาก เอาไปยังครับ ครับครับครับ ไปฟังนี่มาครับ
อ่ะไปเลยครับย่างย่างเดี๋ยวเลย เนี่ยครับ บนเวทีครับพี่น้องว้าเล็กๆน้อยๆครับอ่า อ่า
อ่าสุดยอดครับ
มาดูการทำงานครับ นี่ สวัสดีครับคุณครูสวัสดีครับคุณครูเหตุงานสุดยอดเลยนี่อันนี้ปริญญาตรีนะครับนี่
โอ้สุดยอดครับได้ติดตามมันเนี่ยครับเห็นในคลิปอยู่
เนี่ยครับ เนี่ย
เห็นในคลิปอยู่
นี่ก็ปริญญาตรีครับนี่
ครับเห็นในคลิปอยู่
อ่าสุดยอดเลย เอาไป ลองลองไปสอบถาม
ครับผม
เนี่ย
อ่าอันนี้ครับเบื้องหลังความยุบยุบยุบยับยับมาครับนี่
เนี่ย้
โอ สวยงาม เขาก็ติดติดจริงๆเลยมามันจะถือไฟกับสีแสงออกมา
แม่นครับเดี๋ยว
โอ้
เอาฉากไฟใส่
สุดยอดเป็นเทคนิคนึงได้ครับนี่
ผู้เรียนไฟเขาสิรู้ว่า ฉากเขาโทนสีเลยเขาสิเอาไฟใส่ย้อมสี
โอ้
ย้อมสีฉากนะว่าอ๋อตาย ย้อมสีฉากนะว่า
ยอมสีฉาก
คลิปคลิปนี้ถือว่าพาเลยพี่ดิพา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 เขาเอ่นว่าพาอย่างพาแบบ พาพาอย่างนั้นเขาเอิ่นอย่างที่ว่า คนหัวคนหัวลุกบ่เกือบเกือบเกือบสิโพแล้วนะเออ
เออเก้าสิบหกแล้ว
เกือบหลุดเกือบหลุด
เกือบสิโพ เกือบหลุดแล้ว
เกือบหลุดเกือบหลุดครับ
เออเกือบหลุดแล้ว
เกือบหลุด โอ้เทคนิคเทคนิคนะครับพี่น้องเขาก็ไม่เห็นนะครับวิธีการพนิษฉากหลังที่เรื่องเวทีแบบเหลื่อมยุบยุบ
สิ
ทีมงานเบื้องหลังนะครับ
ตอนนี้ยังบ่เห็นความอลังการดอก
แอนมาครับ
ต้องล่อขึ้นไปบนเวทีขึ้นไปแล้วรอบนึงนะครับแต่ว่าเอาลงมาเพื่อจะ
เนาะ ขึ้นแล้วเอาลง แต่งเติม
แมนครับ ต้องปรับให้มันได้เพราะว่าสถานที่แต่ละที่ที่เราจะตั้งเวทีมันมันบ่คือกัน
ปรับแก้ ครับ ครับ
เป็นยังไงเปิดวงสิมาป่ะครับนี่วันที่ยี่สิบเอ็ดนี่
ยี่สิบเอ็ดนี่คาดว่าครับ
โอ้คาดว่า
เออหากว่าติดภารกิจ ส่วนใหญ่จะมีงานเสาร์วันเสาร์มากครับ แต่ว่าจิตั้งใจอยู่ครับยี่สิบเอ็ดเพราะว่าตอนวง วงสองเปิดกับ วาสิมากับติดแต่ว่าวงหนึ่งนี่ตั้งใจอยู่ครับ
แสดงว่ายังไม่ได้ป้ายใช่ไหมครับ
ยังครับยังยังยัง
แล้วแล้วแน่นอนพี่พี่หนุ่ย คิดว่าทัน
แล้วสีแล้วยี่สิบปุระ
ฮะ
แล้วยี่สิบปุระ
เอาจอประนันเลยนะ
จ้าละเนาะ
โอ้
สดสดร้อนๆเนาะ
แล้วยี่สิบเลยโอ้
แหมนมันเพิ่มเพิ่มขึ้นมาอีกไหม
โอ้
มันเพิ่มไม่ไปเท่าตัวพุ่นละ
แบบนี้ก็ต้องต้องลุ้นกันว่า
เพิ่มโค้งสร้าง ต้องลุ้นว่าสิท่านบ่ท่าน
จะ ทันไหมนานนี่ไง
อ้าวนะครับ
<laughs> นี่แหละครับพี่น้องเพราะว่าที่แรกว่าศาสตร์สิซ้ำนี่
ครับ
มันมันยังบอกร่างการพ่อแม้แบบ
ก็ต้องเพิ่ม
มาตรฐานของวงสองเขาทำไว้โอ้โหปานเขาขี้เมฆคนเนาะอ่านั่นแหละ
แมน แมนแมน <laughs> วงลูกสาววงลูกสาวต้อง
แมน อุ๋งอิงเอ่ยคำเดียว
<laughs> เปลี่ยนไมค์เกือบเบิร์ดเลยดิ
ใหม่เลย
คือคือไมค์ทั้งหมดเลยป่ะครับ
ก็มีส่วนที่เก่าบ้างใหม่บ้างที่เสริมๆกันไป
โอ้ครับครับ
แต
สุดย่อดสุดยอด
แต่ก็จะมีแบบที่ว่า เอาไม่ไม่เว้าไม่ไม่เว้าดีกว่าเดี๋ยวคอยคอยชมในปีหน้าอ่าในปีหน้าอย่างเงี้ย
ครับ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  คอยชมคอยชมคอยชม
อ่า อ่ะไปะเข้า
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวสิพาไปหมองพัก เดี๋ยวสิพาไปหมองพักเดี๋ยวให้ พี่ดุลรายงานต่อครับรายงานต่อเลยครับอ้าว อ๋อเพิ่นอยากเปลี่ยนซื้อเสียสอหนุ่มทะเบียนนะ
ครับ เอาบ่ <laughs> เห็นไปกินเขาก็เพิ่นอยู่ทีนึง
บัดนี้เพิ่นมาซุมือเลยครับ
มาสมือบ่ครับอ๋อ
ครับมาเกือบซุมือเลยครับ นี่ครับ อ่ะ
เดี๋ยวผมพอดไปอยู่มาได้ อัดต่อได้เลยบ่ครับเนี่ย
เอาต่อพี่ให้มันได้พี่ดุลเดินทางมาจากไหน คือ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ได้เอาหอดวง วงหนึ่งไปใส่นำเพราะว่ารถหกล้อบ่พอ
ปา
วันนี้วงหนึ่งก็อาจมีแผนที่จะ
ด ออกมาอีก <laughs> โอ
ของมันห้ลายวันนี้มันก็ต้องแบบนี่นี่ดูฉากนี่ต้อง
ก้าวสู่วิสัยทัศน์พัฒนาอย่างต่อเนื่องอยู่ตอนนี้บอสโจ
ต้องต้องหาของมาใส่ฉากอีกรอบหนึ่งอะ
ยอดเลยครับ อันนี้ขั้นไหมครับ สี่ห้าสี่เก้า อ่า
ตัวนี้แหละที่เป็นคือ
ที่เพิ่นถือเมื่อกี้เนี่ยครับ
คือ ห้าสิบใบสี่สิบใบห้าสิบใบ
อ่าชนิดแบบไม่ต้องซูมครับเพิ่นเอาขึ้นให้เบิ่งเลยไม่ต้องซูม
คือเพิ่นมาทายอย่างสี่เลยเนาะมัน
<laughs> เออ
แบบวันนี้ มันถือแบบมันถือแบบมันเป็นหน้าขนลุกไหมครับ
ครับ
บางเทียบางคนเนี่ยสิไปหาซื้อลอตเตอรี่แบบชุดสิบใบสิบใบสิ
อ่าครับ
มัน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 ฟูกบ่ก็เลยขายว่านี่เพิ่นให้สี่สิบใบน่ะบัดนี้จะไปถือสามตัวหน้าอีกบัดนี้
อ่า เอา
อีก ห้าใบอีก สุดยอดเลย
สุดยอดครับ
เป็นบุญทันตาเห็นเพิ่นว่า
เป็นบุญทันตาเห็น โอ้จากโดมระยะไกลครับเห็นแต่ในไลฟ์สดเพิ่นเห็นแต่ในคลิปครับพี่น้อง มาเห็นมอง นี่ครับ อ่า อาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องลุงซ้อมเพิ่น บ่าวดุลได้มาเห็นกับตาแล้วพี่น้องบาทเนี่ย ฮอดบ้านแพงแล้วครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นห้องซ้อม อันนี้ห้องซ้อมอาจารย์นักดนตรีป่ะครับญี่ปุ่น อาจารย์ดนตรีจะมาพูดโอ้อันนี้หมอลำ
ห้องซ้อมจะเป็นเรื่องคุณครับ ห้องดนตรีจะอยู่นู่นอันนี้จะเป็นห้องห้อง
ห้องซ้อมเต้นซ้อมลำ
ซ้อมเต้นซ้อมรำแล้วก็ห้องทำกิจกรรมหลายๆอย่าง
อ๋อครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้งอหน่อยสวัสดีครับ <laughs> นี่ เอาจุดแปดนาทีพ่อครับพี่น้อง อาณาจักรสาวน้อยครั้งแรกครับ
ช่องช่องช่องพี่ดุลนี่ปกติคนชมก็
ช่อง
เยอะอยู่แล้วใช่ไหมครับ
เยอะอยู่ครับ
เยอะอยู่ก็ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พี่
อ่าครับผม
เอา ลืมฝากช่องฝากฝากยุบ
<laughs> ฝากอยู่ครับ ครับเอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องคลิปหน้าพบกันไหมครับ ฝากกดติดตามในเด้อบ่าวอดุล เจ โอ วัน Official ครับพี่น้อง สวัสดีครับ